สวัสดีครับกับผมนายศุภวิชญ์ ชะอุ่มนะครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาอิเล็กทรอนิกส์และระบบคอมพิวเตอร์ รหัสนักศึกษา 650910769 ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเพลง Memory ของวง Maroon 5 แต่งโดยอดัม เลวีน มิเชล จาคอบ โจนาธาน วินเซนต์ สเตฟาน และจอร์แดนครับ เป็นเพลงที่ผมสนใจจะนำเสนอทุกคนฟังกันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงประเภทป๊อปผสมร็อก ความเป็นมาของเพลงนี้นะครับ ที่อดัม เลวีนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เพลง Memory นั้นเป็นเพลงที่ส่งต่อความรู้สึก ต่อผู้จัดการของวง Maroon 5 ซึ่งเป็นเพื่อนรักของอดัม เลวีน ที่ได้เสียชีวิตลง อย่างไรก็ตามเพลง Memory ยังตีความหมายได้ในเชิงของเพื่อนๆแฟนๆของวง Maroon 5 เด็กด้วยครับ ความหมายคร่าวๆของเพลงนี้นะครับ ณ ช่วงเวลาหนึ่ง เราอาจจะเคยมีความสุขมากมาย จนมั่นใจว่าสิ่งที่สวยงามตรงหน้านั้นจะอยู่กับเราตลอดไป แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่ทุกคนกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เราทำได้แค่ย้อนกลับไปคิดถึงนึกถึงทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ว่า ทุกคนล้วนมีสิ่งที่ต้องเจ็บปวด ไม่ว่าช้าหรือจะเร็ว ไม่ว่าวันไหนก็วันหนึ่ง แต่มันก็จะผ่านพ้นไป และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะมีเพลงไหนที่ทำให้เรารู้สึกเหงาๆแต่อบอุ่นไปพร้อมกัน ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงนี้นะครับ เพราะมันทำให้เรามองย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวความทรงจำและคิดได้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคนเรามันก็ไม่มีความแน่นอนครับ ให้เราขอบคุณทุกคนที่เคยผ่านเข้ามา เพราะทุกคนล้วนทิ้งบทเรียนอะไรให้เราไว้เสมอ และเราก็จะเติบโตขึ้นจากบทเรียนนั้น รวมถึงขอบคุณคนที่ยังอยู่ในชีวิตเรา คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เราดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะจบการนำเสนอไปพร้อมกับการไปฟังเพลง Memory นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของเพลงนี้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause a drink bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here we die. Toast to the ones that were lost on the way. 'Cause a drink bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your do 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 do.